เห็นป่ะ
แฮกก็ต้องไปนั่งตรงนั้นสิ
นี่นั่งอยู่ในห้องก็พอแล้วตรงนี้มันร้อน
ก็ไปก็แค่เดินไปแล้วก็ไป ไปตรงนั้นน่ะตรงที่ นั่นแหละเราก็ไปนั่งสินั่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่งแบบ นั่งอ่ะ
นั่งเงี้ย
เฮ้ยมาอีกมาอีกมามาอีก ไม่ใช่ตรงนั้น นั่งอีกนั่งอีกไปนั่งดีๆ อยู่มองไม่เห็นนะแฮแฮกมาอีกซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย no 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 หมาย no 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 ซ้ายอะซ้ายเอากล้องไปแต่ตัวแฮกอะซ้าย นี่ซ้ายไหนเนี่ย
ชักปวดหัวกับมันแล้วนะสายไหนเนี่ย
โอเคโอเค ไปแล้วไปดิไปดิไปแล้วพูดดังๆด้วย
ข้าขอสาบานว่าเนี่ย
แล้วแล้ว
นี่ไง
ไปดิแล้วแล้ว
นี่ไง เห็นปะ
เออ ไป
ไม่แฮกเขียนสคริปต์หน่อยเหรอ
ก็พูดเลยพูดยังไงล่ะ
อืม
พูดว่าแบบว่าว่ายังไง
ไปยัง
ไปไปไปเนาะ
ไปยัง
พูด ไปดิไปดิ
เนี่ยนั่นตรงนี้ก็เห็นแล้วตรงนี้ก็เห็นพระเหมือนกัน
ไม่บอกให้ไปนั่ง แฮกอ่ะ
แล้ว แล้วแฮกพูดเราได้ยินเหรอ
ก็ตะโกนดี
เขานอนกันหมดเลยบ้า เห็นปะ
เออ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
อ๋อถูก อ่ะไปยัง
โอเคพูด
อืม แค่ขอสาบานว่า จะทำตัวเป็นเด็กดีนะครับ จะไม่นอกใจอยู่จะเอ่อ
ยูยูอะไร ยูชื่ออะไรและนายชื่ออะไรนายอะไรอ่ะนายชื่ออะไรชื่อจริงนามสกุล
นะ นายคุยมากกับไวนะครับเฮ้ยทำเราลงทุนอะไร
สุวกร
นะ
นามสกุลสุวกร
นางสาวกาญจนาสุวกรนะครับ แต่ว่า
ไปพูด
กระผมนายภูมิภาคชาวไวนะครับจะขอสาบานต่อนางสาวกาญจนาสุวกร
ชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่นชื่อเล่นอะไร
นะ
ชื่อเล่นน่ะชื่ออะไร
ตอนนางสาวนาง จะขอสาบานต่อนางสาวกาญจนาสุวกรนะครับผมชื่อเล่นชื่อแฮกนะครับแฟนผมชื่อเล่นชื่อยูนะครับ ให้ผมสาบานว่าผมจะทำตัว จะทำตัวใหม่นะครับ จะ ใจไงอ่ะคือว่า จะไม่นอกใจนะครับ แล้วก็จะทำตัวเป็นคนดีนะครับ จะรักและ จะใส่กับเอ่ออยู่ตลอดไปครับสาธุ
อ้าวเดี๋ยวยัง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 
ถ้าถ้าเกิดว่าผมเดี๋ยวนี้อะไรก็พูด
ละพูด พูด พูดถึงผู้หญิงสองคนนั้นด้วยที่ไปขอคบอ่ะ
ผู้หญิงสองคนนั้นพูดยังไงเนี่ย
ก็บอก
ร้อนไหมร้อนอ่ะ
ก็บอกสิบอกว่าจะไม่คุย
จะไม่คุยนะ
ใช่บอกจะไม่คุย
ก็ขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าเออผู้หญิงสองคนนั้นที่ในเฟซนะครับแล้วก็ต่อไปนี้แฮกจะไม่คุยแล้วนะ
บอกไปด้วยชื่ออะไรสองคนนั้นน่ะคนแรกชื่ออะไร
คนคนซ้ายชื่อเหมียวคนขวาชื่อแพท
โอเค
เออต่อไปนี้แฮกจะไม่คุยแล้วนะครับจะทำตัวเป็นคนดีและซื่อสัตย์ต่ออยู่นะครับแล้วถ้า ถ้าเกิดผมผิดคำสาบานนะครับจะขอให้มีอันเป็นไปนะครับ พอพอเลิกไป